ครับผม พวกผมกบหากินชามตาย Channel นะครับผม วันนี้ผมกับพามาเมืองผึ้งนะครับ ผึ้งที่เขามาเมืองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ น่าจะเป็นเดือนละตอนนี้ ก็ยังอยู่คือเก่าครับผม เห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่ ถ้าบ่เห็นสิซูมเมืองนะครับ มันก็ ยังยากเลยนะผมวันนี้ผมเอาปืนมาทำไม เห็นบ่ครับเนี่ย เฮ้ แดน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  มันก็ ยังอยู่นะครับเพราะว่า สิเป็นเดือนละแต่บ่หัวมีน้ำหัวมานะครับ ก็ แต่ตอนนี้นะครับน้ำเต็มครับ ว่าปิงกัดผมเลยยัง น้ำครับมีแต่น้ำทั้งไต ทั้งไตมีแต่น้ำนะครับ เพราะว่าฝนตกมาหลายรอบครับน้ำท่วมครับ แต่สมมติปราการนะครับ อันนี้ก็เป็นผึ้งครับ เดี๋ยวก็ หาเมืองอีกจักทิ้งไว้อีกจัก มันมาท่านมีน้ำนะผมว่า ทิ้งไว้จักเดือนนะครับ ไว้จักเดือนเดี๋ยวผมจะมาพากันมาตีนะครับ ตีเสาบันไดมาตีเอา เนี่ยครับสูงกว่าประมาณหาเมตรนะครับ สูงจากพื้น มันมันเคยอยู่นะครับห้างเก่ามัน วันนี้ครับห้างเก่ามัน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนมาตีครับวันนี้ผมเขามาเมืองซื้อมาผู้เดียวนะ น้องๆมาว่าสิมานั่ก็ว่าโอ้มันไม่ต้องมาหรอกวะ เดี๋ยวมาเมืองก่อนวะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม หากินชามตาย Channel ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม ทั้ง TikTok และก็ YouTube นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ